สวัสดีค่ะเรามาจากกลุ่ม
สวัสดีค่ะ
Calm and Care นะคะ แอปพลิเคชันเราเนี่ยทำมาเพื่ออะไรคะคุณนิ้ง
เพื่อด้วยความหลังนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการพาผู้สูงอายุไปพบแพทย์บ่อยๆนะคะ เราจึงคิดสร้างบริการขึ้นมาชื่อว่าเป็นแอป Calm and Care นะคะ
ค่ะ ส่วนสมาชิกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดิฉันนางสาวภัคพร ฤทธิกูลค่ะ
ดิฉันนิชาพัฒน์จันทร์คำค่ะ แล้วก็เพื่อนอีก3คนนะคะ ก็มีนายโยนาธานนะคะ นางสาวปารพีพรค่ะ แล้วก็นางสาวจารุวรรณค่ะ นะคะ พัฒนาด้วยโปรแกรม Figma นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบของแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะมีเป็นชื่อผู้ใช้ค่ะ แล้วก็เป็นรหัสผ่านนะคะ ต่อไปเป็นการสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมี เป็นชื่อผู้ใช้ค่ะ แล้วก็เป็นรหัสผ่านนะคะ แล้วก็มีเป็นอีเมลค่ะ ในกรณีลืมรหัสผ่านนะคะ เราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านด้วยการใช้อีเมลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าแรกของแอปพลิเคชันของเรานะคะ ในส่วนของหน้าแรกนะคะ ก็จะมีเป็นฟังก์ชันงานค่ะ แล้วก็เป็นสถานะงานนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลแนะนำนะคะ ผู้ดูแลแนะนำจะเป็นการประเมินจากผู้ใช้งานนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้างานนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าเพิ่มงานเข้ามาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหน้าของสถานะงานนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีแผนที่ที่เขาบอก มีผู้ที่รับผิดชอบค่ะ แล้วก็สถานะงานต่างๆในตอนนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าข้อความค่ะ เมื่อเราเข้ามาเราก็จะพบกับแจ้งเตือน แจ้งเตือนของเราก็จะประกอบไปด้วยโปรโมชั่นต่างๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็สามารถเก็บโค้ดได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแชทค่ะ แชทของเราสามารถคุยกับผู้ดูแลได้นะคะ เราก็สามารถพูดคุยได้ ส่งข้อความเสียงได้ หรือว่าจะสามารถแนบไฟล์ได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราสนใจที่จะใช้บริการของผู้ดูแลคนนี้นะคะ เราสามารถกดไปที่ชื่อของผู้ดูแล มันก็จะมี pop-up ขึ้นมานะคะ ว่าคุณสนใจใช้บริการนี้หรือเปล่า เมื่อเรากดตกลงก็จะเข้าไปหน้ารายละเอียดของงานนะคะ รายละเอียดของงานเนี่ยก็จะมี รูปภาพค่ะ ชื่อของงาน สถานะงานค่ะ ค่าตอบแทนที่เราจะจ่ายเขาค่ะ เมื่อ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็สามารถกดเพิ่มงานได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เรากดเพิ่มงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอยากทราบสถานะงาน เราสามารถเข้าไปหน้าแรกแล้วกดดูสถานะงานที่อยู่หน้าแรกได้ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วมันจะมีสถานะงานต่างๆ ขึ้นมาให้เราดูนะคะ แล้วก็สามารถชำระเงินได้ในหน้านี้ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็จะมีช่องทางการชำระเงินต่างๆขึ้นมาค่ะ สามารถเลือกโค้ดส่วนลดได้ค่ะ
ต่อไปก็เป็นส่วนของปฏิทินนะคะ สามารถเลือกวันได้ค่ะ วันที่จะสร้างงานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดงานค่ะ แล้วก็จะเป็นการยืนยันกำหนดการนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของตั้งค่านะคะตั้งค่าก็จะมีเป็นโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เป็นเบอร์โทร เป็นอีเมลค่ะ แล้วก็เป็นติดต่อแอดมินนะคะ เป็นสมัครเป็นผู้ดูแลค่ะ ส่วนโปรไฟล์นะคะ สามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้ค่ะนี่เปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันโปรไฟล์ค่ะ ในการสมัครเป็นผู้ดูแลนะคะ ก็จะมีการกรอกเป็นชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรค่ะ แล้วก็เป็นวันเดือนปีเกิด รหัสบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะเป็นการอ่านข้อตกลงในการเป็นผู้ดูแลของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นการยืนยันการสมัครค่ะ แล้วก็เป็นการรอตอบกลับ 1-3 วันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เสนออาจารย์วิทยามนตรีค่ะกับรายวิชานะคะ การออกแบบส่วนปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ